คุณพร้อมหรือยังสำหรับงานสำคัญสุดๆ ในรอบปีนี้ งานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร พร้อมเปิดบ้าน สาม วันโชว์ความสามารถ สร้างนวัตกรรมเด่นจากพลังความคิดของนิสิตและคณาจารย์ ในทิศทางของ Green Innovation นวัตกรรมสีเขียว ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร พบกับการบรรยายพิเศษจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ การแข่งขันหุ่นยนต์ การแสดงนวัตกรรมผลงานจากนิสิตและคณาจารย์ พร้อมกับเปิดแสดงห้องปฏิบัติการทางวิศวกรรมทั้ง สี่ ภาควิชา กิจกรรมการแสดงของชมรม และกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการแสดงสินค้าเทคโนโลยีและสินค้าโอท็อประดับสุดยอดของท้องถิ่น อย่าลืมนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร Engineering Open House สองพันสิบสาม ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี